สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ มาชมไลฟ์นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องหลักการออกแบบนะครับ Booster Pump Booster Pump เนี่ยนะครับก็เป็น แอปพลิเคชันหนึ่งที่ใช้งานหลากหลายมากนะครับ ในหลาย ประเภทอุตสาหกรรมนะ ตั้งแต่อาคารสูงนะครับ โรงงานอุตสาหกรรมนะครับ utility plant เป็นต้นแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเรามีโอกาสเจอ Booster Pump อยู่บ่อยๆนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็น แพ็กเกจนะครับ เป็นงานแพ็กเกจ Booster Pump ก็จะมีที่เห็นบ่อยๆก็มีต้องมีอย่างน้อยมีปั๊ม 2 ตัวนะครับ หรือในบางครั้งอาจจะมีถึง 3 ตัวก็แล้วแต่งานนะครับ แต่ถ้าเป็น transfer pump เราจะเจอ 3 ตัวแน่ๆ เป็นไปได้นะครับ ก็มาดูหลักการออกแบบนะครับว่า ในหลักการออกแบบของเราเนี่ยใช้ไงบ้างนะครับเราพูดถึงทั้งฝั่ง control แล้วก็ฝั่งโปรแกรมนะครับเรามาเริ่มต้นที่ ตัว หลักการพื้นฐานก่อนนะครับ เรารู้แล้วว่ามันต้องมี อะไรครับ มีปั๊ม2ตัวใช่ไหม มีปั๊ม2ตัวแล้วก็อันนี้เป็น concept นะ แล้วก็ ถ้ามีปั๊ม2ตัว อันนี้สมมุติเราเป็นตู้ control นะ อันนี้คือตู้ control ใบใหญ่ๆ1ใบนะครับ เราต้องมีอะไรบ้าง หนึ่งก็คือต้องมี magnetic นะครับเราพูดแบบพื้นๆเลยนะ มอเตอร์ขนาดเล็กนะครับ ก็มี magnetic contactor ต้องมีกี่ตัว มี 2 ตัว ดีไหมมี 2 ตัวปุ๊บและไอ้2ตัวเนี้ยทำงานสลับกันนะครับ ตัว K K1 K2 นี่คือ magnetic K1 K2 นี่ตัวใหญ่ไป ปึ๊บลดลงเหลือ 35เข้ามานะครับ รับชมนะครับ ก็ทักทายสอบถามได้นะครับ พูดคุยได้นะครับ ช่วยแชร์ให้ด้วยนะครับเป็นแชร์สาธารณะแชร์ไลฟ์ไปเลย K1 นี่คือ K2 ถ้าเราไม่ได้พูดแอปพลิเคชัน มันก็เป็นเรื่องการสตาร์ทมอเตอร์ทั่วไปก็ใช้ overload ใช้ magnetic ธรรมดาทั่วไป มี magnetic 2ตัว ไอ้2ตัวเนี้ยต้องสลับกันทำงาน ต้องสลับกันทำงาน เราก็เลยมีตัว กลไกตัวหนึ่งนะครับซึ่งเขานิยมใช้ทั่วไปนะ ก็เป็น latching relay จะเรียกว่า latching latchet ก็ได้นะครับ latch relay นะ แอด relay แล้วกันนะ นี่ เป็น latch relay นะครับเสร็จแล้ว อันนี้คือกลไกพื้นฐานนะครับแบบพื้นฐานเลยมีแค่นี้ แล้วก็มี pressure switch ใช่ไหมเราต้องดูว่ามีแรงดันในท่อแรงดันตกไหมแรงดันลดลงไหมนะครับ แล้วก็ booster pump ก็มีหน้าที่เพิ่มนะครับแรงดัน น้ำ ปั๊มเนี่ยอยู่บนดาดฟ้านะครับถ้าเป็นอาคารสูงนะครับก็จะเป็น ชั้นบนๆก็จะมีน้ำแรงดันน้ำน้อยนะเปิดน้ำแล้วเบาก็เลยต้องใช้ booster pump เนี่ยเติมแรงดันเข้าไปในระบบท่อในช่วง ที่อยู่ติดหรือใกล้กับนะครับชั้นที่อยู่ใกล้ๆกับแทงน้ำดาดฟ้าแบบนี้นี่คือหน้าที่มันมีแค่เนี้ยนะครับ เนี่ยกลไกมีเท่านี้แล้วก็มี pressure switch อีกตัวหนึ่งหรือ2ตัวก็แล้วแต่ pressure switch มีเท่านี้ หลักๆมีเท่านี้อันนี้คือ เป็นมอเตอร์ขนาดเล็กเป็นปั๊มขนาดเล็ก สองตัวทำงานสลับกันนะครับ คราวนี้ มันก็ต้องมีเงื่อนไขว่าถ้าบางครั้งนะครับ มันต้องทำงานเสริมกันก็คือทำงานได้ทั้งคู่อีก มันก็เลยต้องมี กลไกของรีเลย์ความซับซ้อนของรีเลย์มาแล้ว กี่ตัวไม่รู้แล้วคราวนี้แล้วแต่ฝีมือในการนะครับ ออกแบบวงจรให้ไป2ตัวน่าจะพออยู่เอาไป3เลยก็ได้ มีโหมดด้วยนะครับเมื่อกี้ตัวข้างบนเป็น latched relay นะ ตัวล่างเนี้ยก็คือ relay control relay ทั่วไป อันนี้คือ control relay C CR control relay ทั้ง3ตัวนะครับ จะใช้กี่ common ดี เราพวกมีเบรกเกอร์มีอะไรก็เป็นเรื่องทั่วไปนะเบรกเกอร์สายรางอะไรทั่วไปเป็นประมาณแบบนี้ คิดว่าอุปกรณ์ก็น่าจะพอเพียงนะประมาณนี้นะจะใช้ phase protection ไหมนะครับphase protection บางคนชอบเรียกรุ่นนะเรียกโมเดลของมันนะ OP4 อะไรเงี้ยนะแต่จริงๆชื่อฟังก์ชันมันคือ phase ชื่อฟังก์ชันคือ phase protection ชื่อตัวมันคือ phase protector แบบนี้ เอาละคร่าวๆนะ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเงื่อนไขเปลี่ยนไปเรื่อยๆอีก มันก็ต้องเติมเข้าไปเรื่อยๆอุปกรณ์เข้าไปเรื่อยๆนะครับขนาดใหญ่ขึ้นก็ต้อง สายไฟใหญ่ขึ้นแมกเนติกใหญ่ขึ้นตู้ใหญ่ขึ้น ไปเรื่อยๆเพราะนั้นเราจะรู้ได้ยังไงว่าต้องใช้ตู้ขนาดเท่าไหร่ อันดับแรกต้องวาง concept แบบนี้ก่อนไงถ้าเราวาง concept แบบนี้ได้เราก็จะรู้ว่า ใช้โมเดลยี่ห้อเลยต้องรู้ยี่ห้อเลยนะใช้ magnetic ยี่ห้อ มิซูบิชิแบบนี้ใช้รีเลย์ยี่ห้ออะไร นะครับใช้ latching relay ยี่ห้ออะไรนะครับแล้วก็ เอา dimension จริงนะครับมาเขียนในแบบก่อนอันนี้คือแบบ เราต้องทำเสนอราคาถูกไหม แต่ถ้าเกิด เราต่อจริงเลยเราทำไงต่อจริงแล้วค่อยขาย <laughs> เราก็ซื้อมาก่อนได้แล้วก็จิบมาวางแล้วก็ค่อยมาวัดดูว่า มันต้องใช้ตู้ขนาดเท่าไหร่ แต่อย่างนั้นแปลว่า มันต้องมีอุปกรณ์จริงๆหาได้รวดเร็วถึงจะตอบลูกค้าได้เร็วถูกป่ะ ก็แล้วแต่เคสแล้วแต่กรณีเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราใช้วิธีการอย่างที่อาจารย์บอกเนี่ยเราสามารถทำไม ทำแบบเรียกว่าทำแบบ สะสมไว้ก่อนได้ทำข้อมูลอะสะสมเป็น database ไว้ก่อนได้ ดีไหม ทำบ่อยๆแล้วก็เราก็จะทำ เราก็จะตอบลูกค้าได้เลยถ้าอยากเรียน Basic PLC 1สำหรับคนไม่มีพื้นฐานเริ่มต้นคอร์สไหนประมาณกี่บาทออนไลน์ onsite คุณปานัทสวัสดีครับถ้า PLC ระดับ 1 ใช่ไหมครับ ถ้าเรียนออนไลน์ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับ650 บาทนะครับอยู่ถึงแค่ สิ้นเดือนนี้เป็นโปรมันเป็นโปรปีใหม่นะครับอยู่ถึงแค่สิ้นเดือนนี้ นะครับส่วน เรียน onsite นะครับ onsite เนี่ย 1,900 บาทนะครับ onsite 1,900 บาทโปรปีใหม่นะบางคนอาจจะลืมไปแล้วนะครับมี650 บาท3หลักสูตรก็คือไฟฟ้าพื้นฐานแจ้งไฟฟ้าพื้นฐานตู้ control ระดับ1 PLC ระดับ1 3หลักสูตรหลักสูตรละ650นะครับแล้วก็มีหลักสูตร ที่ราคาปกติออนไลน์เนี่ย 3,000 นะครับลดเหลือ 1,000 อะไร 1,250 นะได้แก่เขียนแบบไฟฟ้าอาคารเขียนแบบตู้ control และออกแบบไฟฟ้าสำหรับวิศวกร3หลักสูตรนี้ราคาออนไลน์ปกติ 3,000 บาทจะลดเหลือ 1,250 บาทนี่คือ โปรโมชั่นออนไลน์นะครับของปีใหม่ นะครับก็ คุณปานัทนะครับ ผมมานะนะครับถ้าอยากเรียน PLC สำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานก็นั่นแหละเรียน PLC ระดับหนึ่งเลย แล้วก็กรณีบางครั้งเราอาจจะ ประเมินตัวเองว่าเราอยากจะดูซ้ำไหมถ้าอยากดูซ้ำให้เรียนแบบออนไลน์ถ้าเราอยากลงมือปฏิบัติให้เรียนแบบ onsite ถ้าอยากได้ทั้ง2อย่างก็ ซื้อ2อย่างเลยตอนนี้ออนไลน์ก็หลักสูตรราคาถูกมากนะครับซื้อติดไปก่อนนะครับ มาดูกันต่อนะ ตอนนี้เราก็ได้ ตัว concept หลักมีเท่านี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้ว latching delay ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์แก้ให้ตรงนี้นึง เป็นตัว L นะ เสร็จแล้ว <coughs> เงื่อนไขจะเริ่มเปลี่ยนตอนที่ แค่ตัวมันใหญ่ขึ้นนะ ถ้าเรามากกว่า10 แรงม้า ถ้าเรามากกว่า 10 แรงม้า ต้องบอกว่า ไอ้ที่เราเห็นเนี่ย <coughs> ที่เราทำคอนเซปต์เนี้ยมันจะเป็นประเภท Direct Online DOL นะครับ แบบนี้ แต่ถ้า มันมากกว่าหรือเท่ากับ 10 แรงม้าขึ้นไป เราจะใช้แบบ Star Delta <coughs> โทษครับถ้าเกิด Star Delta เป็นยังไง ถ้า Star Delta เป็นยังไง ต้องใช้ magnetic กี่ตัว 3 ตัวต่อ 1 ชุด ก็แปลว่าต้อง 6 ตัว เอาแล้วคราวนี้ ตู้ไม่พอแล้ว เราต้องใช้ magnetic ถึงตั้ง 6 ตัว อันนี้ยัง <laughs> ไม่รวมเรื่องอย่างอื่นอีกนะ magnetic 6 ตัวแล้วคราวนี้ ตู้ต้องใหญ่ขึ้นแล้ว ตู้นี้ไม่พอแล้วปึ๊บ ปึ๊บ เอาอันนี้ขยายไปก่อน นี่คือคอนเซปต์นะ ต้องบอกว่าเป็นคอนเซปต์นะ ตึ๊ด เราก็ใส่แค่นี้ไว้ปึ้ง อันนี้เป็นเลข3มี2ชุดเลยแบบนี้นะครับ ตีครอบไว้ อันนี้เราตีครอบไว้ จะได้รู้ว่านี่คือชุดเดียวกัน นี่ชุด1นี่คือชุด2มันก็มี K1 K2 K3 ของแต่ละชุดถูกป่ะ โอเค ได้ Star Delta มา2ชุด เอาละ ยากแล้วคราวนี้ <laughs> พื้นที่เยอะแล้ว พื้นที่ก็ต้องใช้เยอะตู้ใหญ่ขึ้นแล้วนะครับ ถ้าเกิดเป็น Star Delta มากกว่า 10 แรงม้าขึ้นไป ใช้ Magnetic 6 ตัวเรื่องราวเปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับ ใครเคยเจอมั่ง แชร์ช่วยกันแชร์หน่อยนะครับ ใครเคยเจอบ้าง แล้วก็การทำงานมันนะครับ มันก็มีฟังก์ชันใช่ไหมครับ ที่ว่า <coughs> ตัวหลัก นะครับ เดินอยู่ มีตัวเสริมขึ้นมานะครับตัวเสริมเนี่ยก็ต้องเป็น Star-Delta ตัวหลักก็เป็น Star-Delta แต่ถ้าเกิดเราอยากใช้ให้ตัวหลัก ถ้าอยากให้ตัวหลักนะ ถ้าเราอยากให้ตัวหลักเป็นแบบ เดิน smooth smooth หน่อยได้ไหม เป็นอินเวอร์เตอร์ได้ไหม มาใส่อินเวอร์เตอร์ไปตื้อ ไม่ใส่อินเวอร์เตอร์เข้าไป VFD นะครับ เอาคราวนี้ยุ่งเลย เขาบอกว่าถ้าตัวหลักให้เดินด้วยอินเวอร์เตอร์ปู smooth แบบนี้ ถ้าสลับกันก็ใช้อินเวอร์เตอร์ตัวเดียวนี่แหละ สลับไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเสริมกันก็คือตัวที่ 1 ตัว main นะ ตัวหลัก จังหวะนั้นใครเป็นตัวหลัก ให้เดินด้วยอินเวอร์เตอร์ ตัวเสริมให้เดินด้วย Star Delta แปลว่าเรา ถ้าอย่างเงี้ย ถ้าเราจะประหยัดเราตัด Star Delta ออกได้ไหมชุดหนึ่ง แต่ก็ต้องไปทำกลไก control นะ ต้องบอกว่าเนี่ยมันความยากเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดใครใช้ ไม่ใช้ PLC นะครับ นี่ยังไม่พูดถึง PLC นะ สมมติว่าเราใช้ inverter 1 แล้วก็ชุด Star Delta อีก 1 ชุดนี้ไม่เอา นะครับ ก็แปลว่าไอเนี้ยออกไป มอเตอร์ตัวหนึ่ง M1 อันนี้ไปออกไปมอเตอร์อีกตัวหนึ่ง M2 แต่ว่าอย่างที่บอกว่าไอ้สองตัวเนี้ยมันจะทำงานสลับกัน ไปเรื่อยๆ มันไม่ได้ตายตัวนะ แปลว่ามันต้องมีกลไกที่มาคอยสลับไอ้สองตัวนี้ว่าในจังหวะนั้น M1 อาจจะใช้วิธีการเดินแบบ Star Delta เพราะเป็นตัวเสริม ในจังหวะนั้น M2 เป็นตัว main ก็เลยเดินด้วย VFD มีทางเลือกระหว่าง สู้ต่อไปใช้วงจรออกแบบวงจรแบบสู้ต่อไปกับอีกวิธีหนึ่ง ออกแบบโปรแกรมด้วย PLC ถ้าเป็นอาจารย์เลือกออกแบบ PLC เพราะว่าถ้าเกิดมีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงอะไร ไม่ลำบากแล้วใช้ PLC แก้ไขแป๊บเดียว เติม PLC ไปตัวหนึ่งปื้อ อาจารย์ดูก่อนโอเคได้อยู่ เติม PLC เข้าไป PLC เรียบร้อยเลย ซึ่ง PLC ก็จะคุยได้ทั้งอะไรครับ คุยได้ควบคุมได้ทั้งVFD นะครับ Magnetic Relay Status ได้ทุกอย่างได้หมดเลย รวมถึงมีความพร้อม มีพอร์ตสื่อสารที่จะส่งข้อมูลนะครับ ไปให้ระบบ Communication อื่นนะ เช่นมีระบบ SCADA ในอาคาร ระบบ Building Automation System BAS นะครับ หรือในโรงงานอุตสาหกรรม มีระบบ IoT อะไรเงี้ยนะครับ ก็พร้อมเลย เพราะนั้นถ้าหัวใจเราเนี่ยมี PLC อยู่เป็นไงดีไหม ถ้ามี PLC ดีไหมครับ ดีเลย ลดความยุ่งยาก ได้หลายอย่างแล้วก็เกิดอะไรขึ้นอีก ลดความยุ่งยากได้หลายอย่าง แก้ไขเปลี่ยนแปลงได้ และมีความพร้อมนะครับในด้าน การเก็บข้อมูลนะครับ ในด้านการ ส่งข้อมูลเรียลไทม์นะครับ ดีมากๆทั้งหมดดีมากนี่คือคอนเซปต์ทั้งหมดนะครับ ถ้าเกิดเราจะออกแบบ ตู้ control นะครับของระบบ Booster Pump นะตั้งแต่เริ่มต้นมามี magnetic 2ตัวเป็นตัวหลักนะครับมีตัวกลไกสลับการทำงานก็คือlatching relay นะครับ ต่อมา ก็มีความซับซ้อนในการที่ว่า ถ้าเกิด 2 ตัวนี้ทำงานสลับกันไปเรื่อยๆไม่ซับซ้อนแล้วอันนี้หมูเลย แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่มันมีการทำงานเสริมกันได้ได้อีกนะครับคราวนี้แหละมันต้องมีรีเลย์เข้ามาวุ่นวายแล้วเพราะนั้นอย่างที่บอกว่าถ้าเราอยากจะเก่ง control เราต้องเก่งรีเลย์ ถ้ารีเลย์ไม่รอดแล้วซับซ้อนแล้วเห็นไหมถ้าเป็น มอเตอร์ปั๊มน้ำนะครับขนาดมากกว่า10แรงม้าขึ้นไปเราใช้วิธี Star Delta แต่ลูกค้าบอกว่า อยากใช้ VFD 1 ตัวนะครับ เพื่อให้มันเดินแบบ smooth ไม่กระชากอะไรแบบนี้นะครับซึ่ง Star Delta เนี่ยมันเพื่อลดกระแสสตาร์ทอยู่แล้วส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่ามันเป็นแบบจึ้ง มันไม่ค่อยปู๊อย่างนี้นะซึ่งอินเวอร์เตอร์มันตั้งได้ตั้ง step ตั้งอะไรได้หมดนะครับ เราคนนั้นก็ต้องเพิ่มอินเวอร์เตอร์1ตัวเท่านั้นยังไม่พอ ไอ้2ตัวเนี้ยก็ยังไม่รู้อีกว่าใครจะเป็นจังหวะที่1ถ้าใครเป็นตัวนำตัวนั้นจะต้องเดินด้วยอินเวอร์เตอร์ใครเป็นตัวตามตัวเสริมตัวนั้นจะเดินแบบ direct start แบบ star delta ไม่ใช่ direct start ไม่ direct online มันจะเป็นแบบ star delta direct start direct online นี่เราจะพูดกรณีที่มีแรงดัน เข้า ตรงๆนะเปิดเบรกเกอร์เข้า on magnetic เข้าอย่างนี้เรียกว่า direct online star delta คือ ลดกระแส start แล้วก็เปลี่ยน ขดลวดเป็นแบบ delta เพราะฉะนั้น วิธีการซับซ้อนแล้วผมก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นถ้าซับซ้อนขนาดนี้มันต้องทำไมต้องมี PLC ตัวนี้แหละต้องมี PLC ซึ่งมีเรื่องโหมดอนาคตจะเพิ่มเป็น3ตัวหรือจะลิงก์กับ2 station อะไรเงี้ยโอ้โหสนุกเลย นะครับเพราะฉะนั้น งานแบบนี้ซับซ้อนแบบนี้ผมแนะนำนะครับใช้ PLC นะครับแต่ถ้ามันไม่ซับซ้อนมากเราอาจจะใช้พื้นฐานทั่วไปที่ วงจรที่อาจจะหาได้ง่ายๆก็ได้เพราะมีคนใช้งานกันมาเยอะเป็นหลัก 10 ปี100 ปีก็เป็นไปได้นะครับ booster pump ในวงจรเนี้ยนะครับ แต่ถ้า PLC แล้วมีเงื่อนไขแบบนี้ผมเชื่อว่ามันก็มีหลากหลายนะครับที่ copy กันไปอาจจะใช้ไม่ได้ก็ได้นะถ้าเราไม่เข้าใจจริงนะครับแบบนี้ แต่ลองดูซิมี ความคิดเห็นกันยังไงบ้างนะครับสำหรับคนที่เข้ามารับชมตอนนี้นะครับ โอเคนะครับก็ ใครที่เข้ามาดูย้อนหลังนะใครมาดูย้อนหลังก็ ฝากนะครับ ช่วยแชร์ให้หน่อยแชร์เป็นแบบสาธารณะนะคำว่าแชร์เนี่ยรบกวนนะครับฝากเป็นแชร์แบบสาธารณะนะครับเพื่อนๆเราจะได้เห็นนะครับ และเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นที่ได้เรียนรู้อันนี้คือเป็นหลักการนะครับอาจารย์ไม่ได้ลง detail นะครับการลากสายการอะไรเงี้ยอันนี้คือเป็นหลักการนะครับ แต่ถ้าเกิดใคร ยังตามไม่ทันไม่มีพื้นฐานนะครับขอแนะนำให้มาเรียนตู้ control ระดับ1เลยเริ่มต้นที่ตู้ control ระดับ1เห็นว่าเมื่อมีความซับซ้อนมากขึ้นอาจารย์จะพูดถึง PLC ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมีโอกาสให้เรียนตู้ control ระดับ1 PLC ระดับ1คือเรียน พร้อมกันไปได้เลยนะ2หลักสูตรนี้นะครับไม่ได้ ต้องเรียนตู้ control ระดับ2ก่อนไม่จำเป็นแต่สุดท้ายก็แล้วแต่ตัวบุคคลนะแต่ถ้าเป็นอาจารย์แนะนำนะครับอาจารย์แนะนำว่าเรียนเลยเรียนคู่กันเลย1 1 2 2แบบนี้ นะครับ ซึ่งมันจำเป็นนะครับวันหนึ่งเราเห็นแล้วว่างานมันซับซ้อนแบบนี้ ใช้ PLC ตัวเล็กตัวเดียวเนี่ยรวมราคาจากรีเลย์จาก latching relay ต่างๆเนี่ย timer อะไรพวกนี้ เอาราคาพวกนั้นรวมๆกันแล้วเนี่ยแพงกว่า PLC ตัวหนึ่งอีก ซึ่ง PLC ตัวหนึ่งมีรีเลย์นะครับเป็นพันเลยเป็นเอาสัก500ตัวก็ได้จริงๆมันมีเป็นหลักพัน นะครับ500ตัว timer 500ตัวเคาน์เตอร์มีเคาน์เตอร์อีกอย่างละ500ตัว3 3 5 15พันเท่าไหร่1,500ตัวเข้าไปแล้วนะครับ เหมือนกับตัวละบาทอ่ะจริงๆมันมีมากกว่านั้นอีกฟังก์ชันคณิตศาสตร์อะไรได้อีกนะครับ เชื่อเลยว่าใช้ PLC คุ้มค่านะครับคุ้มจริงๆนะและสะดวกสบายมากนะไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะแก้ไขไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะเราไม่จำเป็นต้องแก้อะไรเป็นทุกอย่างนะ ใช้มันไปก่อนนะครับถ้ามันทำ ผลประโยชน์ให้เราได้ซื้อสำรองไว้เลยนะครับเราเรียกว่า ตัว spare นะครับ หรือเราทำระบบ run คู่เรียกว่า redundant นะครับตัวนี้ล่มตัวนี้ขึ้นปื๊ดเลยมี2วิธีนะถ้าเป็น spare ก็คือไอ้ตัวนี้พังก็ถอดมาเปลี่ยนใส่ เอาที่มีสำรองมาเปลี่ยนใส่แต่วิธีนึงคือ run คู่กันเลยเมื่อไหร่ตัวนี้ fail นะครับตัวนี้ run ขึ้นมาเลยเรียกว่า redundant นะครับหรือเรียก fail over ก็ได้นะแล้วแต่ มันมีศัพท์อยู่ประมาณนี้แต่หลักการมันคือแบบนี้คือ2ตัวเนี้ย run ไปเลย standby แบบ ถ้าร่วงปึ้งตัวขึ้นทันทีแบบนี้นะครับ ก็ทำได้หลายวิธีนะงาน control นะครับ วันนี้ก็หวังว่าตัว หลักการนี้ออกแบบนะครับ ก็จะ ไม่ยากมากนะครับ ขอให้เข้าใจหลักการแบบนี้ก่อนว่า 1 เราต้องมี concept ก่อนว่าอุปกรณ์หลักเป็นยังไง แต่เมื่อ ออกแบบวงจรจริง ๆ ไม่หมูเลยนะ บอกให้เลยนะ ที่มาเรียนกันเนี่ยแค่เรียนตู้ control ระดับ 2 ออกแบบ ปั๊มน้ำ2ตัว ถังน้ำ2ใบ ลูกลอย 4 ตัว แค่นี้นะครับ ก็ยังยากแล้วเลย จบหลักสูตรระดับ2เพราะนั้นมีระดับ 3 อีก ระดับ 3 ก็จะเน้นออกแบบที่ซับซ้อนมากขึ้น แนวแนวแบบเนี้ยนะครับ มันจะเป็นเรื่องที่ซับซ้อนมากขึ้น มีเรื่องโหมด มีเรื่องเมื่อไหร่มีเรื่องโหมด auto manual remote local แล้วเข้าใจคำนี้หรือยัง auto manual remote local นะครับ ถ้าไม่เข้าใจมาเรียนกับอาจารย์โอ รับรองได้นะครับ สนุกเข้าใจแบบปิ๊งๆเลยนะ ทุกคนเห็นว่ามี selector เมื่อไหร่จะมีแค่ auto manual ไม่จริง มันจะมี auto manual remote local แล้วก็มี remote auto ด้วยนะ มี remote auto ด้วยนะ remote manual ด้วยนะ เออ ก็คือหลังจากโยนรีโมทไปแล้ว ในฝั่งรีโมทยังมี auto กับ manual อีก local ก็มี local แบบ auto manual แบบนี้ นั้นเริ่มปวดหัวงงแล้วพูดไปพูดมานะครับ ก็ให้รู้ว่า เมื่อไหร่มี selector เมื่อนั้นเริ่มยาก เพราะนั้นจากที่เล่ามาเนี่ยทั้งหมดเนี่ย เราออกแบบด้วยวงจร control ได้เองแล้วหรือยัง ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่เจอบ่อยๆมาก เพราะนั้นถ้ามีโอกาสถ้าไม่ได้เรียนกับอาจารย์ก็ไม่เป็นไรก็ไปฝึกเอง อาจารย์แนะนำว่า เออลองฝึกดูซินะครับ จริงๆอ่ะถ้าเราไม่ต้องมี magnetic อะไรแพงๆนะ ซื้อรีเลย์มาครับ ซื้อรีเลย์มา ทดแทน magnetic ตัวไม่กี่บาทนะครับ แล้วก็จำลองผล นะครับ output ออกมาผลลัพธ์มันออกมาว่าเป็นยังไงนะครับ ตัว pressure switch อะไรพวกนี้เราก็อาจจะใช้สวิตช์ธรรมดา ตัว latching relay เนี่ยเราใช้ selector ดีไหม selector บิดซ้าย บิดซ้ายบิดขวาบิดซ้ายตัวหนึ่งเดินบิดขวาตัวหนึ่งเดิน selector มันก็จะทำงานแบบนี้ตลอดไม่มีโอกาสซ้ำกันใช่ป่ะแล้วก็เอากลไก selector เนี่ยมาจำลองเป็นแทน latching relay ได้ ส่วน pressure switch เราก็ใช้สวิตช์ธรรมดาเราเนี่ยแหละ จะเป็นสวิตช์แบบ push button ไหมหรือว่าสวิตช์แบบ กดค้างกดคืน หรือจะเป็น selector เหมือนเดิมก็ได้อีกนะคือถ้ากรณี pressure drop บิดค้างไว้ก่อน pressure กลับมาแล้วบิดคืนอะไรเงี้ยสามารถ simulate ได้หมดเลยนะด้วยอุปกรณ์ราคาไม่แพง ชุดทดลองเนี้ยเราทำเองได้เลย สิ่งที่สำคัญคือเราต้องฝึกคิดฝึกทดลองถึงจะเก่งๆ แบบนี้นะครับ แต่ส่วนที่จะเดินสายสวยอะไรเงี้ยอาจารย์ถือว่าเป็น priority หลังๆ เลยนะหนึ่งเลยคือต้อง ออกแบบให้ทำงานถูกต้องก่อน สิ่งที่ไม่ยากคือตรงนี้นะครับ หลายคนมาดูรีวิวดูคลิปอะไรต่างๆ แล้วจะชอบคอมเมนต์เรื่องเดินสายไม่สวยอะไรเงี้ย ซึ่งอาจารย์ไม่ได้ ให้ราคาประเด็นนี้เลยเพราะว่ารู้อยู่แล้วนะครับว่ายังไงเขาแต่ละคนกลับไปมีเวลาสวยๆทำถักเปียก็ยังได้ <laughs> ว่าถ้าเสียเงินมาอบรมอาจจะไม่ต้องเสียเงินมานั่งเรียงสายให้สวยเป็นระเบียบนะไม่ใช่คนละประเด็นนะที่นี่สอนเพื่อจะให้ออกแบบได้ต่อวงจรได้แก้ปัญหาได้ด้วยเวลาที่เราจำกัดด้วยงบประมาณค่าการเรียนลงทะเบียนที่จำกัดนะแต่เหมาะสมพอดีต้องบอกงี้นะเพราะว่าเราพิสูจน์นะครับก็จะสอนมาเป็นหลักร้อยหลักหลายหลายร้อยรวมๆหลายหลักสูตรก็ร่วมพันคนก็เป็นไปได้นะ นะครับ 4-5 ปีมาแล้วนะครับ โอเคก็เดี๋ยวคอยติดตามนะครับคอนเทนต์อื่นๆนะครับที่มา นำเสนอต่อเรื่อยๆนะครับบางครั้งเป็นจอแนวตั้งก็ดูไปเลยบางครั้งมันเป็นจอแนวนอนอย่าลืมกลับ นะครับแล้วก็ตัวข้อความที่มันวิ่งวิ่งขึ้นเนี่ยบางคนไม่รู้ปิดได้มันปิดได้นะมันอยู่ที่มือถือของตัวเราเองนะไม่ได้อยู่ที่คลิปอาจารย์นะ ถ้ามันดูแล้วสับสนก็ไล่ปิดเอานะครับนั่นก็วันนี้แค่นี้ก่อนบ๊ายบายครับขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามสวัสดีครับ